เฮ้ยคนตายไม่รู้หรอก
ใช่
ถูกไหมแต่ที่แน่ๆคนเป็นน่ะได้พวงเนี้ย
ใช่
3,000 บาท
ฮะ
บริจาค 50% 1,500 บาทให้อาหารเด็ก 50 คนเหลือเนี่ย10 พวงเท่ากับทุนการศึกษาเด็กกำพร้าเด็กๆนะ1คน
ครับ Burin Journey ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของพวงหรีดกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ในการส่งไปงานศพต่างๆนะครับ และในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการพัฒนาของพวงหรีดนะครับกับ Social Enterprise องค์กรที่มีชื่อว่า Carenation ที่เขาบอกว่าทั้งรักสิ่งแวดล้อม แล้วก็สามารถที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนด้วยครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับคุณบิ๊กและเฮงเฮง
ใช่ครับ
<laughs> วันนี้ก็คงจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ Carenation
ใช่ครับ
นะ Carenation เองเริ่มมาได้ยังไงครับคุณบิ๊ก
คือบิ๊กกับ co-founder อีกคนหนึ่งนะครับเราเป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่มหาลัยจบมาเราก็อยากทำอะไรสักอย่างที่มันดีกับประเทศอะเราก็เลยออกมาช่วยกิจการเพื่อสังคมมากมาย
ครับ ฮะ ครับ
นะครับมูลนิธิต่างๆหลายๆที่
อืม
แล้วโดยเฉพาะที่เราช่วยเยอะๆช่วงหลังคือมูลนิธิชื่อบ้านเด็กกำพร้าลูกเหลียงนะครับที่รับเด็กกำพร้าจากสามชายแดนภาคใต้เข้ามา
ครับ อืม อืม
ทีนี้เนี่ยเด็กต้องกินทุกวันต้องมีค่าเรียนทุกปีต้องใช้ตลอดนะครับเขาก็จะพยายามให้พวกผมเนี่ยมานั่งช่วยหาเงินทุนให้
ฮะ
แบบครั้งสุดท้ายที่เขาโทรมาเฮ้ยคุณบิ๊ก ขาดเด็กอีก6คนยังไม่มีทุนการศึกษาเด็กอีก 6คนนี้เท่าไหร่120,000เพราะคนละ20,000
อืม ครับ
ค่าไฟก็ไม่มีแล้วผมทำไงผมก็เกรงใจคนอื่นใช่ไหมถึงเวลาก็ต้องใส่ตัวเองเข้าไปเยอะอะเสร็จแล้วไปกำลังไปงานศพกับ
อืม
co-founder อีกคนหนึ่งแล้วงานศพผู้ใหญ่นะแบบ
ครับ ใช่พวงหรีดเต็มเลยนะฮะ
พวงหรีดเต็มไปหมดเลย แล้วพวงหรีดเนี่ยพวงละ 2,000 แล้วถ้าผู้ใหญ่มากๆบางที 300-400 พวงครับเราก็เลยคำนวณกันมาเฮ้ยไอเนี่ย ตรงเนี้ย300 พวงมัน600,000เลยนะมันเสียไปอ่ะแล้วเด็กลูกเหลียงมันกำลังต้องการอยู่120,000เอาอย่างนี้ไหม
อืม
เรามาทำกันดีกว่า
อ่า
ว่าทำสักอย่างหนึ่งที่ให้ได้ทุกวันเพราะคนเขาต้องการทุกวันก็เลยว่าเอาพวงหรีดนี่แหละมาลองทำเราทำอะไรที่มันดีๆอ่ะลองทำดูก็เลยแบบ
ครับ ครับ
Carenation แล้วกัน
อ่า
ก็เราแคร์ประเทศเรา
แคร์ประเทศ
หลายคนถามว่า Carenation คือมูลนิธิไหม
ใช่
นะครับเราก็อยากพูดถึงว่า Carenation ไม่ใช่แต่เราพยายามจะเป็น วิสาหกิจเพื่อ
อืม
สังคมนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ
social enterprise นะครับถามว่าเรามีกำไรไหมเรามีแน่นอนเพราะเราต้องการให้อย่างยั่งยืน
อืม
ก่อนเราทำอะไรเนี้ยเราต้องการทำให้มันดี 360 องศาก็ทำ
อืมอืม
research มาก่อน
อืม
ว่าผลกระทบมันมีแค่ไหนประเทศไทยปลูกไว้ที่สุด 1 กล้วยไม้ 2 บัว 3 มะลิ 4 ดาวเรืองเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ไม่มีเลยในพวงหรีด
ไม่ได้อยู่ในพวงหรีดเลย
ถูกไหม
<laughs> อ่าใช่
แล้วทั้งหมดนี้เอามาจากไหน <laughs> เอามาจากเมืองจีนเอามาจากมาเลเซียประเทศไทยเสียดุลเรื่องการนำเข้าดอกไม้เนี่ยหลายพันล้าน
อ่า ก็นำเข้าทั้งนั้นเออ อืมเออ
อยากให้พูดว่าเราไม่ได้แย่งอาชีพเกษตรกรจริงๆนะครับที่เราลดคือลดการนำเข้าหลายคนชอบมาถามผมว่าทำไมคุณต้องทำกำไรพวงหรีดอย่างเงี้ยคุณบริจาคแค่นี้ได้ยังไง
ครับอืม อ่า
ใช่ไหม
ต้นทุนมันไม่
ต้นทุนกระดาษมันไม่มีแล้วทำไมคุณต่อไปนี้จะเลิกใช้แคร์เนชั่นหมดแล้วอันนี้มันก็ท้อนะการทำธุรกิจเราเนี่ยคือทุกคนได้
ถูก <laughs> ใช่ <laughs> ครับ
นะครับได้ยังไง
ใช่
ได้สิ่งแวดล้อมได้ชุมชนและมูลนิธิได้เพราะฉะนั้น
อืม
กำไรเนี่ยมันทำให้บริษัทเติบโตขึ้นไปเติบโตขึ้นไปแปลว่าอะไรผมทั้ง3อย่างนี้ได้มากขึ้นนะครับนี่คือการให้อย่างยั่งยืนนะผมว่าคอนเซปต์ของเราเนี่ยอย่างแรกเลยนะ
ฮะ อืม ฮะ
คือที่เราต้องการให้มีในสังคมไทยคือความโปร่งใส
อืม
เพราะฉะนั้นการซื้อ Carnation เนี่ยข้อ1พวงหรีดทุกพวงผมบอกในเว็บไซต์บอกทุกที่เลยว่าแต่ละพวงราคาเท่าไหร่ข้อ 2แต่ละพวงบริจาคเท่าไหร่ข้อ3คือพอลูกค้ามาเลือกแล้วว่าคุณอยากได้พวงหรีดแบบนี้พวงหรีดแบบนี้บริจาคเท่านี้คุณสามารถเลือกได้ว่ามูลนิธิไหนที่คุณอยากช่วยที่สำคัญที่สุดคือพอคุณบอกว่าสมมติคุณบอกคุณจะช่วยกระจกเงาช่วงนี้น้ำท่วมเนี่ยไปช่วยน้ำท่วมก็จะมีใบเสร็จจากกระจกเงาเนี่ยส่งให้คุณเลย
ครับ อืม
ว่าเฮ้ยผมเนี่ยได้บริจาคจริงๆนะครับนี่คือความโปร่งใสเพราะฉะนั้น
ฮะ
business model Carnation ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ
อื
คือ
ม
ผมว่าอย่ามองธุรกิจว่าเป็นธุรกิจพวงหรีด
ครับ
นะครับแต่มองธุรกิจผมว่า ผมช่วยหาเงินให้มูลนิธิต่างๆเรากังวลเรื่องสิ่งแวดล้อม
อา ก็เลยโยงมาที่กระดาษอา
โยงมาที่กระดาษใช่ครับกระดาษที่ดีคือ 1 เรามี certificate ทุกอันนะครับว่ากระดาษนี้มาจากป่าปลูกเท่านั้นไม่ใช่กระดาษที่ไปแอบตัดมาที่ไหนก็ไม่รู้ใช้กระดาษที่มาจากการรีไซเคิล
ครับ อืม อา อืม
นะครับอันนี้คือส่วนของการออกแบบสิ่งแวดล้อม
ครับ
ข้อ 2 คือต้องขนส่งง่าย
อืม อืม
นะครับเราก็เลยแบบ การออกแบบเขาก็ดีนะคือข้างหลังเนี่ยเขาจะใช้กล่องลัง
ครับ
แล้วลังเราเนี่ยไปผูกกับมอเตอร์ไซค์ได้เพราะฉะนั้นการขนส่งเนี่ยง่ายมาก
น้ำหนักเบาด้วย
แต่น้ำหนักเบาแต่เราคิดถึงอีกว่าเฮ้ยมันก็เป็นขยะอีก
เออ ครับ
ขยะกระดาษก็ใช่ว่าจะน้อย
ครับ
ไหนๆเราทำขยะจากกล่องลังแล้วทำให้มันพับง่ายด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการพับง่ายแปลว่าจบงานศพเขาพับครึ่งขึ้นซาเล้งไปขายต่อได้อีกรอบหนึ่งคืออันนี้ต้องให้เครดิตกับ
อา
co-founder อีกคนนะครับเขาออกแบบดีมากๆสิ่งที่เราอยากช่วยมากๆนะครับคือชุมชน
ครับ อืม
คนว่างงานนี่เยอะแยะไปหมดในประเทศไทย
อืม
แล้วก็งั้นไหนๆเราออกแบบนี้
ครับ
เราก็ออกแบบให้ชุมชนมีงานดีไหม
ครับ
นะครับเราก็เลยออกแบบว่าเอ้ยเราถอดเป็นชิ้นๆดีกว่า
ครับ
จริงๆอ่ะต้นทุนเราจะถูกลงอีกเยอะมากถ้าสมมุติเราทำทั้งชิ้นเลยนะ
อืม
ให้ผลิตเสร็จจากโรงงาน
อ
นะคืรับผมก็ยอมที่จะเพิ่มต้นทุนแต่เขาได้
ม ครับ
นะครับอันนี้คือส่วนที่2ที่ผมว่าเอ้ยคนออกแบบเขาเก่งเพราะว่าให้โจทย์นี้ไปเขายังทำได้เลย
ครับ อา ก็ต่อยอดไปเรื่อยๆเลย
การทำกับชุมชนเนี่ยข้อเสียของชุมชนนะคือความรับผิดชอบ
อืม อืม
เนาะเราให้งานไป1เดือนผ่านไปกลับมาอุ๊ยยังไม่ได้ทำ
อา
นะครับตอนหลังผมก็เลยเปลี่ยนอย่างนี้ดีกว่าว่าเราให้งานกับคนที่อยากได้
ครับ
พี่น้อยที่จะไปเจอเนี่ยเขาขายหมูปิ้งก็เลยเริ่มจากพี่น้อยเนี่ยแหละเป็นโมเดลแรกผมก็เลยบอกพี่น้อยเฮ้ยไปลองกันดีไหม
อืม
พี่น้อยก็เลยมาลองทำปีที่แล้วเพิ่งรู้ว่าลูกเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
อ๋อ
ทีนี้ค่าใช้จ่ายมหาศาลจะไปหาเงินที่ไหนเขาก็น่ารักอ่ะเขาขยันเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกๆครั้งที่เขาทำเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ย
ครับ ครับ
มันคือทำบุญได้ช่วยลูกเขาอีกทีอ่ะ
อาใช่ๆ
เนาะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยช่วยชุมชนอย่างเงี้ยดีเพราะว่าคนที่ขยันอยากได้งานเขามีงานเสมอแล้วผมก็เปิดหมดนะใครอยากขึ้นมาทำ
อืม ครับ
ก็มาทำเลยจะมีคนกวนๆเยอะเขียนมาใน Facebook อย่างเงี้ยแล้วคนตายจะได้ไหมคนตายจะชอบไหมผมก็บอกว่าเฮ้ยคนตายไม่รู้หรอก
ครับ อืม ใช่
ถูกไหมแต่ที่แน่ๆคนเป็นน่ะได้
ใช่ ใช่ครับ
ดูจากสถิติเมืองไทยนะ
ครับ
คนเสียชีวิตปีละประมาณ
ครับ
420,000 ถ้าคิดว่างานศพละ10พวง4ล้านกว่าพวง
4 ล้าน
มันเท่าไหร่อ่ะเอางี้ดีกว่าพวงเนี้ย 3,000 บาท บริจาค 50% 1,500 บาท ถ้าคิดถึงเด็กกำพร้า สมมติอาหารกลางวันละ30 บาท
อืม
คือพวงนี้ให้อาหารเด็ก 50 คนโหงานผู้ใหญ่หนึ่งงาน 300 400 พวง
อืม
มันให้อาหารเด็กได้เท่าไหร่
ว้าว
ตอนนี้กำลังคุยกับบางโรงพยาบาลเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ที่กำลังอยากทำเรื่องตาเทียม 5,000 บาท ถ้ากับไอ้เนี่ยแค่ 3 พวงผมทำให้ 1 คนเนี่ยเขามีตาเทียมที่เขาสามารถใช้ชีวิตได้อยู่ในสังคมอะเรือเนี่ย10
ก็ได้แล้ว เออ
พวงเท่ากับทุนการศึกษาเด็กกำพร้าเด็กๆนะ1คน
ครับ อืมใช่
อันนี้คือเราอย่ามองพวงหรีดให้เป็นตัวเงิน
ถูกครับ
คือเหมือนผมขายพวงหรีดนะแต่จริงๆผมไม่ได้ขายพวงหรีด
ครับ
ผมขาย service มากกว่า
ครับ
service ของผมคือการ ให้งานคน
อืม
ผมมีวัตถุดิบเพียงพอ
อืม
วัตถุดิบสำคัญอีกคนหนึ่งคือคนในชุมชนว่างงาน
ใช่คนที่จะมาประกอบเราเนี่ยแหละ
เดี๋ยวเราจะไปดูการประกอบให้ว่าคนออกแบบเขาออกแบบเก่งมากว่าใครก็ประกอบได้
ครับ อืม อืม
เป็นเด็กคนแก่คนชรา ทำได้หมด
อืม
เพราะฉะนั้นโอ้โห unlimited resource
ก็คือไม่กลัวเลยเพราะตัวเนี้ยเออ
ไม่กลัวเลยเพราะตรงนี้เขา ต้องการงานอย่างยิ่ง
ใช่พี่น้อยปกติแล้วพี่น้อยประกอบอาชีพอะไรอะครับ
ที่ขายหมูปิ้งจ้ะ
ครับ
ขายของไม่แน่นอน
อืม
เราไม่รู้เลยว่าวันนี้เราจะขายหมดหรือเปล่า เราจะขายได้เท่าไหร่
ฮะ
แล้วคุณบิ๊กมาชวนก็เลยบอกเออก็ทำ
ครับ เพราะเรามีเวลาว่างอยู่แล้วด้วยเนาะช่วงบ่ายเราก็สามารถทำได้ทั้งบ่ายเลย
ใช่จ้ะ จ้ะวันหนึ่งถั่วเฉลี่ยจะประมาณ10 กว่าพวง มีส่วนนี้ขึ้นเข้ามาเนาะดีขึ้นเยอะเลย
อ่ะมาให้อย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวให้พี่น้อยสอนวิธีการทำว่าที่บอกว่าไม่ยากเนี่ยมันง่ายขนาดไหนอันนี้คือกล่องพี่น้อยประกอบมาแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับเราไม่ต้องประกอบกล่องแล้ววันนี้พี่น้อยทำเสร็จเรียบร้อย
ใช่ พี่น้อยเริ่มเลยนะ
ขั้นตอนแรก
จ้ะทากาวตรงขอบ
เสร็จแล้วเราก็ใช้ background ก่อนใช่ไหมติด background ข้างหลังก่อน
อย่างตัวนี้จะเป็นกระดาษที่มาจากป่าปลูก
ครับ
นะครับ เหมือนกันตัวหน้าตัวหลังแต่อันนี้ทำแบบมันอันนี้ไม่มันเท่านั้นเองให้มันดูไอ้เนี่ยลืมบอกไปว่าอันเนี้ยทำมาจาก
อืมอืมอืม อ๋อ
soy ink
อืมหมึกที่พิมพ์เนี่ยใช่ไหมฮะ
หมึก ใช่ใช่ soy ink
อ๋อ
soy ink กับ soy หมึกปกติไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวนี้ครับ
อ่า โอ้เพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้ผลิตเนี่ยก็ลองเปลี่ยนได้เนาะ
ใช่แต่ว่าอย่างอันเนี้ยก็คือสดระดับหนึ่งแต่ว่ามันสดสู้
เออ อืม สู้เป็นเคมีไม่ได้เออ
ink ปกติไม่ได้แต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรคือเวลาพิมพ์เนี่ย ตรงเนี้ยมันต้องตัด
ครับ
ของเหลือเยอะอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
ก็เลยไอ้ของที่ตัดเนี่ยเดี๋ยวก็กลายเป็นการ์ดปีใหม่เพราะฉะนั้นเราต้องการให้ใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดกับสิ่งที่เราทำครับแล้วก็มีสิ่งของเสียให้น้อยที่สุด
อืม
อยากให้ดูว่าเราอ่ะไม่มีเวสสักอย่าง
อ่า
คือส่วนตรงนี้มันไม่จำเป็นที่ต้องเป็นกระดาษทั้งหมดเห็นไหมครับเมื่อกี้ถ้าเห็นนะไม่จำเป็นต้องเต็มเราก็เลยเอาตรงนี้ตัดออกมาให้มันเป็นขาได้
ใช่ไม่จำเป็นต้องเต็มอืม อ่า
นะครับ
อ่ะถ้างั้นเราโชว์ผลงานนิดนึง ภายในเวลา 5 นาที ง่ายมากแล้วก็ได้พวงหรีดที่สวยงาม พวงหรีดกระดาษก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราสามารถช่วยได้ทั้งต้นทางเลยก็คือช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในเรื่องของโลกร้อน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ยังส่งเสริมอาชีพนะครับแล้วก็ป้องกันปัญหาเรื่องความยากจนช่วยได้อีกนะครับและนอกจากนั้นก็ยังเป็นการรวมตัวกันของ
ใช่
partner ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าร่วมกับโครงการนี้ได้อีกต่างหาก
ใช่ซึ่งทั้งหมดเป็นการให้อย่างยั่งยืนจริงๆ
โอ้ ใช่ครับ